สวัสดีค่ะ พบปะกันอีกแล้วค่ะ กับณัชชา ชาแนล มื้อนี้มาพร้อมกับเมนู แกงสับปะรดใส่หมู มาแซ่บๆ กันนะคะ บ่ว่าหลาย จวดจ๊าด ฝนก็มาแล้ว มาเข้ามาแล้ว ยุงก็บ่ยุงเลย แกงหมูใส่สับปะรด กัดฮอดคิ้วยุงก็ได้ ไหนคะ ครึ้ม ครึ้มฝน ยุงกัดเขายังหยอกยังแยกบัด จ้ะ หลานก็ฮ้องเสียงดัง อยู่กับอ้ายอยู่แต่ก็ฮ้อง คนมักฮ้องเนาะ กำลังหัดเว้าจักสิว่าจั่งใด อยู่คนละหลังอยู่ หลานก็อยู่เฮือน อยู่บ้าน แต่ว่ามันไกลกัน ย่าก็มาถ่ายคลิปอยู่ในสวน อยู่เถียง อยู่สวน ห่างกันอยู่ประมาณเกือบถึง 10 เมตรอยู่แล้ว เสียงเพิ่นดัง มาเดินอยู่คนละหม่องเลย ฝนก็มาแล้ว มีเด็กน้อยก็ต้องทำใจเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ บ่ได้ตีเขาแต่เขาก็ฮ้อง ตามภาษาคนกำลังฝึกเว้านะ ห้ามบ่ให้เว้าก็บ่ได้ เขากำลังฝึกเว้า แดดออกแล้วบัดนี้ มันหันครึ้มบัดนี้แดดออก ขอลาพี่ลาน้อง แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ณัชชา ชาแนลด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ